ครั้งแรกที่เที่ยวถ้ำแล้วรู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบ ตื่นเต้นทุกก้าวที่เดินไป รีวิวขั้นตอนการไปเที่ยวถ้ำภูตาหลอ อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นฉบับสมบูรณ์ ดูคลิปนี้ให้จบก่อนไปเที่ยวถ้ำภูตาหลอ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
น้ำ น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินบอก พอเถอะ
หินคอร์ส
<laughs> ควอตคอร์ดเหรอ
หินอ่อน
ควอต นี่
วันนี้จะเอาโฟแบบไหนครับ
อะไรนะคะ
จะเอาไฟฉายหรือไฟโซลาร์เซลล์
อ๋อ เอาไฟฉายดีกว่าค่ะ ธรรมชาติดี
ไฟฉายก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ
จะ นะคะ
ครับ
เอา เอาอะไร ไฟฉาย หรือโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์สามร้อยเหรอคะพี่
ครับผม
ไฟ ไฟฉายเท่าไหร่คะ
สองร้อย ถ้าถ้าจะถ่ายคู่โซลาร์เซลล์จะสวย
เอา เอาโซลาร์เซลล์ก็ได้ ค่ะ เอาโซลาร์เซลล์ก็ได้
อ๋อ
ผม
จ้ะ
คือมันมืดมากใช่ไหมคะหรือไง
มันมืด
มืดเลย
อ๋อ
ไหนๆก็พี่ก็อุตส่าห์มาเปิดให้แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์เลยละกัน
โอ้โห <laughs> อันนี้คือเข้าถ้ำนะ ขนาดนี้เลย
เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องก่อนที่เราจะมาถึงถ้ำภูตาหลอนะคะ เนื่องจากเรากำลังงงๆอยู่หน้าอบต.วังสวาบ ประกอบกับสภาพของเรามอมแมมมาก เพราะเพิ่งไปปีนเขาเที่ยวน้ำตกตาดใหญ่มา ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปหรือวิดีโอมาประกอบเลย เราขออนุญาตอธิบายขั้นตอนการไปเที่ยวถ้ำภูตาหลอ ระหว่างทางที่เดินลงไปถ้ำนะคะ
ต้องแจ้ง
บังเอิญสายตามองไปเห็นป้ายเล็กๆข้างทางที่ปักอยู่หน้าที่ทำการอบต.วังสวาบอำเภอภูผาม่าน ข้อความก็ประมาณว่าเที่ยวถ้ำภูตาหลอโปรดโทรติดต่อเจ้าหน้าที่อบต.วังสวาบ ต้องขออภัยที่เราลืมถ่ายรูปป้ายมาด้วย เราก็เลยได้โทรสอบถามข้อมูล เจ้าหน้าที่ถามเราว่าเราอยู่ที่ไหน อ๋ออยู่หน้าอบต.แล้วค่ะ อ้าวเลี้ยวเข้าไปเลยจ้าอบต.วังสวาบ มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเดินออกมาคุยกับเรานิดหน่อย และแจ้งว่าทำไมต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าถ้ำ คำตอบก็คือ มีคนแอบขโมยเอาหินออกมาทำเครื่องรางของขลัง ทำให้หินและธรรมชาติภายในถ้ำเสียหาย เลยจำเป็นต้องทำประตูเหล็กและล็อกกุญแจไว้ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเหล่านั้น เราก็ได้แต่งงและสงสัยว่าสิ่งที่พวกเขานำไปทำเครื่องรางของขลังนั้น มาจากการขโมยและการทำลายธรรมชาติ มันจะมีปาฏิหาริย์หรืออิทธิฤทธิ์ได้ยังไงกัน เพราะแค่เริ่มต้นมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้ว เอาล่ะ หยุดความสงสัยไว้เพียงเท่านี้ เจ้าหน้าที่ถามเราว่าจะเอาอะไรไปดูถ้ำมีไฟฉาย
ถ้ามาช่วงหน้าฝนน่าจะ ชื้น
สองร้อย บาท และไฟโซลาร์เซลล์ สามร้อย บาท เราก็ตอบไปอย่างงงๆว่าเอาไฟฉายค่ะ
ลงอีกแล้ว
ในใจคือคิดว่ามันถูกแค่นั้นเลย แต่ก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้เท่าไหร่นัก
มืด แน่นอน
จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายขับรถนำเราไปถ้ำภูตาหลอ ที่อยู่ห่างจากอบต.วังสวาบประมาณ สี่ถึงห้ากิโลเมตร
จริงๆถ่ายคืนไม่ถ่ายอะไรอะไรนะ
ต้องขออภัยอีกครั้งที่ไม่ได้ถ่ายทำระหว่างทางที่ขับรถ
หน้าฝนอะไรนะ
เพราะเรามัวแต่ตื่นเต้นที่ขับรถไปแบบฝุ่นตลบอบอวน และเกือบตามรถเจ้าหน้าที่ไม่ทัน เพราะมันหงายง่องซะเหลือเกิน
อะไรนะ หน้าฝนอะไรนะ
น่าจะอับชื้น นี่ไงพี่เขาเปิด เดี๋ยวมาถ่ายเร็ว อันนี้ต้องล็อกไว้ ล็อกไว้เพราะว่ามีเด็กวัยรุ่นมาขโมยหิน ว้าว ไฟโซลาร์เซลล์สว่างมาก คิดถูกแล้วที่เอาไฟโซลาร์เซลล์
อืมมันมืดมากใช่ไหม
มืดมาก เนี่ย พอติดแล้วสว่างเลย
หรอ โอ้ ต้องติดไปตามทาง อันนี้คือ เจ้าหน้าที่กำลังติดไฟโซลาร์เซลล์ให้เรา ก็จะเป็นแบบ เพื่อความสว่างไสวในการท่องเที่ยวนะ
ผจญภัยอีกแล้ว
ก็สามารถ ใช้ไฟใช้ไฟฉายได้ก็แต่ว่ามันก็ไฟฉายนะเนาะกำลังไฟมันก็แค่นั้น
แต่ต้อง
ถ้าจะแบบจะถ่ายรูปจะอะไรอย่างเงี้ยมัน มันก็จะไม่เห็น โซลาร์เซลล์คือเลิศสุด
ไม่กันสั่น
นะ เพื่อความสว่างไสวในการท่องเที่ยวนะ
ผจญภัยอีกแล้ว
ก็สามารถ
แต่ก็
ใช้ไฟ ใช้ไฟฉายได้แต่ว่ามันก็ไฟฉายนะเนาะกำลังไฟมันก็แค่นั้น ถ้าจะแบบจะถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เห็น โซลาร์เซลล์
พอเห็นถ้ำก็นึกขอบคุณพี่เขานะคะ
ไม่กันสั่นนะ
ที่เขาเอาไฟโซลาร์เซลล์มาด้วย
อืม
เพราะถ้าถือแต่ไฟฉายเข้าไปมันคงมองไม่เห็นอะไรใดๆแน่ๆเลย
ขนาดถ้ำนะเนี่ยถ้าไปดูประวัติ
เมื่อกี้ก็ ไป น้ำตกตาดใหญ่นะ อันนี้เรามาตอนช่วง หน้าแล้ง หน้าแล้ง ดูนี่ ถ้ำก็จะประมาณนี้ adventure อีกแล้วจ้า ระวังน้ำนะ นี่มันจะลื่นนะ โอ้มัน มันก็สมควรที่จะต้องมีคนนำทางแหละ เพราะว่า มัน มัน เป็นสถานที่ที่ มหัศจรรย์มาก โหย ถ้าให้มาเองก็ไม่กล้ามานะ
ข้อมูลต่อไปนี้เราได้มาจากแผ่นพับที่เจ้าหน้าที่อบต.วังสวาบให้เรามา ฟังข้อมูลถ้ำเสร็จแล้วก็เดินสำรวจถ้ำภูตาหลอไปกับเราเลยนะคะ
เอาไปข้างนอก
ถ้ำภูตาหลอตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ขนาดของปากถ้ำกว้างประมาณ สอง เมตร เดินเข้าไปจะพบหินงอกหินย้อยหลายขนาดสวยงามตระการตา พื้นที่ของถ้ำกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ยาว หก เมตร และเพดานสูง สิบ เมตร กลางโถงถ้ำเป็นพื้นที่โล่งกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร และเพดานสูง ห้า เมตร ภายในถ้ำพบหินย้อยทราเวอร์ทินและทูฟา น้ำตกหิน โคมระย้า หลอดหินย้อยสีขาวบริสุทธิ์จำนวนมาก
นี่มีค้างคาวบินด้วย
แสดงถึงถ้ำที่ยังมีชีวิตอยู่ และบริเวณหน้าปากถ้ำภูตาหลอนั้น ยังพบซากดึกดำบรรพ์พวกฟิลซูลินิต หอยสองฝา ปะการัง พลับพลึงทะเลพวกไครนอยด์ ซึ่งสูญพันธุ์ไปเมื่อสิ้นยุคเพอร์เมียนประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีมาแล้ว
ไปดูหินควอตซ์ที่เป็น รูปร่าง เหมือนหน้าเหมือนคน
ได้ไหมจับเขาได้
อืม
อ๋อ ดูแต่
ลองกล้องส่องจะเห็น
เห็นไหมมา เห็น ดวงตาไหม
ลองดูผ่านกล้องแต่นี้จะชัดเลย
อ๋อ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมบิดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ โอเค มืดตึ๊บเลย
ก็เห็นแค่นี้เออนี่
อ๋อ โอเคค่ะ โอเค เรามาดูดิ เป็นแสงแบบระยิบระยับเลยอะ
อ๋อ
โดนเสาะโดนกระเทาะไป คริสตัลนะ โอเค อืม แปม หินควอตซ์อ๋อ นี่เหรอที่เข้ามา โอ้ พี่หน้าเขาอยากได้นะเนาะ อ๋อ เป็นอย่างนี้ ความสวยงามตามธรรมชาตินะทุกคน จับได้ไหมคะ
ได้
อืม
อืม
มันจะ มัน
คล้ายผลึกแก้ว
เหมือนมันเป็นคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หมดแก้ว ครับ
ถ่ายไกลๆไปเขาจับ
อืมไม่
แต่เราเอาไฟฉายตัวเองใส่ดิ ทำได้ไหม เอาไปชิดเลย
ต้องแน่นที
จะไม่เห็น
ทำไมมัน
ต้องไฟโซลาร์เซลล์ไหม
นี่ค่ะ ทำไม่เป็นเนาะ นี่คือเขาไปทำกำไรนำโชคนะ ไม่น่าคนอยากได้
มาแงะออก
พอแล้วพอแล้ว อืม โอ้ก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนเลย
อืม
ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ
มันก็ต้องลองไปละ
โอ้ยเต็ม อืม ไฮไลท์ เออ สวยนะ นี่ โอ้โห
ถ่ายรูปดิ
นี่
จะเห็น หินคอร์ส
<laughs> ควอต ควอตเหรอ
หินคอน
ควอต
เดี๋ยวนะจะดูความแตกต่างนะ
อ่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือหินธรรมดา
หินธรรมดานะเอาไฟลง
เอาไฟใส่สิ
นี
ฟื้ บ
เริ่มเรืองแสงมาละ
เออ สวยมาก
สวยมาก
เลิศ
อ่ะ เอาไหม
ที่มาของชื่อถ้ำภูตาหลอ เดิมทีบริเวณนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตาหลอเป็นนายพรานที่มาล่าสัตว์บริเวณนี้และมาพบถ้ำนี้เป็นคนแรก หลังจากที่ตาหลอเสียชีวิตไป ชาวบ้านจึงเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำภูตาหลอสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้ำตาหลอ
เราหวังว่าทุกคนคงจะสนุกไปกับการเที่ยวชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในถ้ำภูตาหลอกับเรานะคะ ถ้าใครจะไปก็อย่าลืมติดต่อกับอบต.วังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นด้วยนะ จะได้ไปแบบไม่เสียเที่ยว หากคุณชอบการผจญภัย คุณจะประทับใจกับถ้ำภูตาหลอแน่นอนค่ะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.